อย่าบอก quest ผิดอีกนะ
เออคุณชอบบทผม
เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งฆ่านะคะเดี๋ยวกดก่อน กดก่อน
ใครเป็นใครเป็นบอกเลยใครเป็น
ดัง
7 6 5
ไปครับ เราไม่ได้เป็น
เป็นบ้าเลยสีฟ้า
เราไม่ได้เป็นเย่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 
เอา
ใครเป็นใครเป็น
เมื่อกี้ผมเห็นสีดำตัวกระตุกครับผม
จุ๊บแจงเจอ
เฮ้ย
จริงว่า
ขยับดูตรงเฉย
มีสัญชาตญาณเนี่ยอย่าเพิ่งฆ่าปางนะบอกกันรอบนี้
อย่าฆ่าปางนะบางขอละ
สีชมพู
ไอ้โม่ไม่โหวตอ่ะ
พี่โม่
ไอ้โม่เป็นว่ะ
โม่คลิปเลยโม่คลิป
พี่โม่
เอาโหวตตัวเองด้วย
โอเคค่ะทุกคน
ปิดไหมครับ
รอบนี้เราก็ไม่ได้เป็นนะคะคือปอเนี่ยไม่ค่อยอยากเป็นฆาตกรเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเอ้า มันกดดันค่ะก็เลยไม่ชอบเป็นฆาตกรนะคะ เฮ้ยคือแบบฆาตกรกดปิดประตูเหรอ คุณน่ากลัวมากเลยค่ะ รอบนี้เนี่ยฉันจะต้องไม่ตาย เพราะว่าฉันอะเบื่อที่จะเป็น ดวงวิญญาณแล้ว โอเค เฮ้ยน้องปางปะเนี่ยอย่ามาเดินตามพี่นะน้องปรางไม่ดีนะพี่กลัวน้องนะ พี่น้องปางเดินตามปะเนี่ยน่ากลัวว่ะ วิ ปิดประตูด้วย น่ากลัวมาก ประตูโอเค ประตูเปิดแล้ว เราก็จะไปที่ห้องแอดมินนะคะ ห้องแอดมิน แล้วก็ทำการปึ๊บโอเควิ ฆาตกรปิดไฟอ้าวสีม่วงตาย
อุ้ย
ครับ
เฮ้ยโดนสองเลยเหรอ
โอ้โห
เจอตรงไหนเจอตรงไหนครับ
เจอตรงไหน
เจอตรงไหน
โอ้
ทุกคนแป้งมีอะไรจะบอกแป้งมีอะไรจะบอกเมื่อกี้แป้งเห็นจุ๊บแจงกับเจเดินมาพร้อมกันสองคน
อะไร
ตรงฝั่งซ้าย แล้วแป้งก็กลัวมากแป้งก็เลยหนี
คือแจงอ่ะทำ quest ไอ้ทางด้านซ้ายที่มันเป็นเครื่องจักรอ่ะแล้วก็ขึ้นมาจะมาดูกล้องวงจรปิด
ใช่ผมอยู่กับจุ๊บแจงตลอด
แล้วคือ
แล้วแป้งอะกลัวมากแป้งก็เลยเดินหนีเว้ยแล้วแป้งก็เห็นตายสองคน อันนี้คือบอกเป็นความรู้เฉยๆว่ามีคนอยู่สองคนบอกเป็นความรู้
ไฟมันดับไม่ใช่หรอ
วิ่งมาตรงนั้นสองคนก็เป็นได้เพราะว่าอยู่ทาง
จริง
คุณฆ่าเองแล้วคุณโหวตเองหรือเปล่า
ฆ่าเองอะไรผมฆ่าเองอะไรผมฆ่าไม่มีทางฆ่าได้อุกอาจสองคนแบบนั้นไม่มีทาง
ผมไม่ใช่ฆาตกรผมไม่ใช่ฆาตกรผมบอกเลยผมไม่ใช่
ผมโหวตสีเหลืองเลยดีกว่า
ออกจากเรือลำนี้
เฮ้ยดู
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณเดินมากับเจอ่ะแล้วเจผมจะสังเกตการเจเป็นรายต่อไป
ผมจะโหวตใครดีวะเนี่ยกูงงไปหมด
เลย
คือเมื่อกี้เจมองไม่เห็นจริงๆคือไฟมันดับ
ใช่เมื่อกี้ไฟดับแต่เมื่อกี้จุ๊บแจงมากับเจ
ตรงแจงอะไม่เห็นตัวพี่แป้งด้วยซ้ำ
พี่เห็นพี่ก็เลยรีบวิ่งหนีไง
หนูเชื่อพี่แจง
ไม่งั้นพี่จะรู้ได้ไงว่าจุ๊บแจงอยู่กับเจ
ไม่แต่ไม่เห็นใครเลยเมื่อกี้จะไม่เห็นพี่แป้งด้วยซ้ำไฟมันดับอ่ะ
คุณฆาตกรคนไม่มีสิทธิ์
ปอว่ารอบเนี้ย
ลอยไปซะเจ้าดอกไม้
ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องเสียใจ
ตลอดอะตลอดอะคุณอะ
ปอว่านะรอบเนี้ยพี่แป้งเป็นแน่นอนทุกคนคือแบบเหมือนปอแบบ สัมผัสได้อ่ะจริงๆปอว่าต้องใช่แน่เลยอ่ะ เราว่านะเราเนี่ยจะต้องระวังพี่แป้งไว้นะคะเพื่อน เราต้องระวังไว้ โอเค แล้วก็ จะไปทำ quest ต่อนะครับ เฮ้ย มีคนปิดประตูขังพวกเราอ่ะเพื่อนเอาไงดีเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนฉันโดนขังในประตู ตอนนี้เนี่ยคือเราก็ไม่มี quest แล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ย เฮ้ย
อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมมีเรื่องเล่าครับ
ว่าเฮ้ย
ตายด้วย
ฮะ
ตายอะไรเราเหมือนเดิมจุ๊บแจงไปไงเมื่อกี้
จุ๊บแจงเหรอ มีเรื่องเล่าว่าไงครับ
สองครับไมโซ
แล้วคุณจะต้องเสียใจ
เอาแล้วศพพูดได้อีกแล้ววิญญาณอาฆาตเหรอ
วิญญาณ
ว่าตอนที่ผมทำ quest อยู่ในห้องไฟมีสองคนที่เพิ่งวิ่งตามมาก็คือสีแดงกับสีขาว
ฮะ
แล้วจังหวะ
ห้องแอดมินครับผม
สีขาวได้ไงสีขาวอยู่กับ
ได้ไงคุณอยู่ข้างบน
เมื่อกี้แป้งอยู่ในห้องรูดบัตรนะ
อยู่กับน้องปางนะ
รูดบัตรไม่มีคนเลย
แล้วสองคนเนี้ยเขาทำ quest พร้อมกันเหมือน quest จะไม่ขึ้นด้วย
ฮะ
ไอ้ไอ้โอปออยู่กับปาง
ตอนไหน
ตอนเมื่อกี้เลย
เป็น
เราติดหน้าประตูเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้วหนูว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมเดินชนประตูอยู่
หนูว่าพี่ปั่นปะเนี่ย
แล้วคุณจะต้องเสียใจ
ออกเองแล้วเนี่ย
อีกแล้วศพพูดอีกแล้ว
ไปเลยโหวตสีดำเลยข้อมูลโคตรมั่วเลยไปโหวตข้อมูลมั่วมาก
เฮ้ย
ไม่รู้ผมเติมน้ำมันอยู่ผมไม่รู้เรื่องครับผมทำงานครับ
เมื่อกี้หนูเห็นพี่กิตเติมน้ำมันหนูเชื่อใจพี่กิตได้พี่กิตอยู่ตรงน้ำมันเมื่อกี้หนูไปรูดบัตร
พี่แป้งก็ต้องเชื่อใจได้เพราะพี่แป้งเป็นคนเจอศพเป็นคนเจอสองคน
แต่หนูว่าสงสัยพี่แป้ง
หนูก็
พี่ไม่ได้เป็นพี่รูดบัตรอยู่ไม่เชื่อไปดูพี่ทำภารกิจได้เลยเดี๋ยวพี่จะทำปุ๊บ
เมื่อกี้ใคร
ไอ้ตรงเทสมันจะขึ้นมาตึ๊ดนึง
ที่ผมวิ่งเข้าห้องแอดมิน
ผมสงสัยสีแดงเหมือนกันเพราะเมื่อกี้มากับจุ๊บแจงมีสิทธิ์ที่เขาสองคนจะอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวนะตอนนี้เหลือพี่กิตเหลือสีดำแล้วก็เหลือหนู เราจะโหวตใคร
ผมคิดว่าสีแดง
หนูโหวตสีดำ
พี่กิตว่าไง
หนูว่าสีดำ
อ่ะหนูโหวตสีแดง
ชัวร์
หนูว่าเราเอาฆาตกรออกไปได้แล้วชัวร์
สักคน
ไม่ใช่แล้ว
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่ใช่โหวตปุ๊บแพ้แล้วถ้าเกิดแพ้นี่คือจีจีนะ
ถ้าเป็นสีดำหนูจะโกรธมากหนูบอกแค่นี้ถ้าเป็นสีดำอ่ะ
สีดำปะวะ สีดำคือน่ากลัวมากเรารีบหนีดีกว่า นี่เรามี quest ห้องนี้นะครับ นี่ปะ แล้วก็จะมาสแกนตัวอยู่นะคะว่าฉันน่ะบริสุทธิ์ฉันไม่ได้เป็น สวยงามโอเคครับ ตอนนี้คือเราเนี่ยก็คือแบบว่า quest เสร็จแล้วนะครับ วิ
ทุกคน
หนูเจอศพ
ทุกคนเมื่อกี้อ่ะแป้งอยู่กับสีดำแล้วสีดำปิดประตู ทั้งสามด้านเลย
บอกแล้วว่าสีดำน่าสงสัย
หนูเจอศพพี่กิตในห้องแอดมิน
ทุกคนใจเย็นๆนะเมื่อกี้แป้งอยู่ในห้องไฟใช่ไหมแป้งเปิดไฟเรียบร้อยทุกอย่างพอเสร็จปุ๊บสีดำเดินมาแป้งก็แบบเฮ้ยสีดำเดินตามสักพักหนึ่งประตูปิดแป้งจะเดินมาเข้าห้องไฟประตูก็ปิดแป้งจะเดินมาฝั่งน้ำมันประตูก็ปิด
ผมว่าผีฆาตกรเขาทำให้เราปลุกปั่น เราต้องค่อยอย่าค่อยเขว
ทุกคน
สีดำเป็นปะเนี่ย
ทุกคนฟัง พี่ดูกล้องวงจรปิดอยู่
เฮ้ยพี่ป๊อป
เป็นฆาตกร
พี่ป๊อปบอกมา
พี่ถามปังทำอะไรเมื่อกี้
ปังอยู่
ตรงห้องบัตรรูดอะทำอะไร
ทำไมปังดีเลยจังวะ
เฮ้ยปางเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันช้า
ๆก็ปางอยู่บนขวาแล้วปางก็เดินลงมา
ๆแล้วในนั้นปางทำ quest อะไร
ปางรูดบัตร
ฮะรูดบัตรตอนไหน
ฮะเมื่อกี้แป้งรูดบัตรไปแล้ว
ไม่มันเซ quest ซ้ำได้
ฆาตกรพูดไม่ตรงกัน
อะไรนะ
เฮ้ย อะไรของคุณแป๊บนึงนะคุณรูดบัตรแต่คุณไปรูดบัตรตรงไหนคุณรูดบัตรตรงกำแพงเหรอ
ไม่
ผมเห็นคุณรูดบัตรใส่ใครเนี่ยเขาตัวขาดเลยคุณเอาอะไรรูด
เขาน่าจะเอามีดในตัวเขาลูดซะแล้ว
เฮ้ยใช่เป้าบางรูดบัตร
ว่าคุณต้องใช้กระดูกส่วนเชิงกรานรูดแน่นอน
ไม่ใช่
แต่เขามีมูลตั้งแต่ตอนเมื่อกี้นะเพราะเขาช่วยฆาตกรโหวต
แปลว่าเขาขี้มาใช่ไหมเขามีมูลเนี่ยเหม็นด้วย
ปางเจ๊ผิดหวังในตัวปางมากเจ๊จะตัดปางออกจากกองมรดกๆไม่ต้องปางผู้เสียงสั่นโกรธแล้ว
ไม่ใช่จริง
ออกจากเรือนี้ไปครับ
อดออกไปจากเรือนี้เดี๋ยวนี้ออกไปชิว
ไม่ใช่
น้องปังจริงเหรอ
เราจะชิว
ออกไปโอปอถ้าโอปอช้าโอปอจะติดหางเล่ไปด้วย
เฮ้ย
แล้วคุณจะต้องเสียใจ
พี่โอปอไม่เชื่อหนูอ่ะอยู่ด้วยกันตั้งนานอ่ะ
ไม่น้องปางพี่ขอโทษ
บอกเลยฆาตกรชนะแล้วรอบนี้คุณทำอย่างนี้กันนะคุณเล่นกันไม่เป็นอ่ะ
เนี่ยจุ๊บแจงเป็นฆาตกรแน่ๆ
ไม่เห็น
แจงเป็นฆาตกรแต่แรก
พี่ใครเป็นวะ
มีเจแจงแล้วน้องปาง
ว่าแล้ว
โอ้โห
ออกอ่ะกด
แล้วเมื่อกี้จุ๊บแจงบอกแป้งว่าอะไรรู้ปะพี่หนูยังไม่เห็นพี่เลยว่าพี่ออกมาเมื่อกี้ไฟมันดับแหมพี่เจอเต็มๆสองตาเลย
โอ้ยหนูว่า
มันดีเลยได้พี่แม่จอมันจะเห็นไม่เหมือนกันคุณนะ
รู้สึกผิดเลย
เห็นไหมบอกแล้วเจเชื่อใจไม่ได้
คือเดินเจอพี่แป้งก็ว่าแบบโอเคแล้วนะ
เป็นคู่กับจุ๊บแจงสองรอบแล้วแหละ
คนที่เชื่อใจไม่ได้คือ
เอ้ยอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนกด
เฮ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้ว
เฮ้ย
อยากเป็นอ่ะ
อยากเป็นอ่ะ
มีไกด์ด้วยนะมีไกด์ด้วยนะ
จังเลย
ว่าไม่แจงไม่ได้เป็นนะอุ้ยลืมปิดไมค์
ไอ้พวกพูดอย่างนี้เนี่ยแหละเป็น
อย่าฆ่าหนูก่อนนะหนูขอร้อง
งั้นพี่โหวตปาง
โหวตปางเลยละกันคือไม่ต้องฆ่าไงแต่โดนโหวต
อยากโหวตสีดำอ่ะหนูแค้น
แต่ว่าสีดำเป็นชัวร์ทุกคนโหวตสีดำ
ดำดำดำตัดเลยหนึ่งคน
เอาไง
เฮ้ยคุณเอาแมทที่แล้วมานี่ไม่ได้นะ
จะโหวตใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
ก่อน save ก่อน
เดี๋ยวบินจริงๆอ่ะ
ปิดไหมคะปิดไหมคะ
โอเคทุกคน ก็ตานี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะมาทำ quest กันแบบเนียนๆนะคะโอ้โหคือปอแบบปอเบื่อ quest รูดการ์ดมากอะเบื่อมากจริงๆโอเคเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยฆาตกรเนี่ยมันได้ทำการปิดไฟอีกแล้วนะคะสงสัยเนี่ยเขาเนี่ยจะชอบอยู่ในที่มืดนะคะเนี่ยใช่ไหมถึงได้ชอบปิดไฟเนี่ยคุณทำอะไรกันโอเคเรามี quest เติมน้ำมันนะคะฟืบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาที่ห้องไฟกันนะครับหวังว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ตายนะคะเพื่อนพี่โม
โอ้โหเมื่อกี้จุ๊บแจงยังเห็นอยู่หลัดๆอ่ะอยู่ตรงห้องไฟอ่ะเมื่อกี้
ก็อยู่ด้วยกัน
อะไร
ทำไมที่ไม่กดโหวตพี่โม
กดไม่ทัน
สองคนอยู่ในห้องไฟสองคนด้วยกันเลย
พี่ต้อง
คุณดีเลยอะไรหรือเปล่า
ก็ตะกิดเป็นคนกดโหวตไง
อะไรหนูเป็นคนกด
นี่
ดูรูปลำโพง
รูปโทรโข่งเลย
คนนี้อยู่ในห้องไฟ
แต่ว่าพี่โมอ่ะคือเขาไม่กดไปพี่
นี่กดแล้ว
กดตอนไหน
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องแล้วก็เดินกำลังเดินเข้าห้องไฟแล้วมันกดไม่ติด
แต่ศพอยู่ในห้องนะพี่
แต่ศพตายสองศพเลยครับ
คือพี่ส้มพี่
แป้งมีข่าวจะมาบอกทุกคนครับว่าเมื่อกี้เนี่ยแป้ง อยู่กับเจ และสีดำ
ข้อมูลถูกต้อง
นี่คือข้อมูลที่อยากจะบอกเท่านั้น
อะไรวะ
แต่ฆาตกรสองคนนี้เขาอาจจะฆ่าแล้วจังหวะโอปอเดินมาเห็นแล้วเขาลุกลี้ลุกลนแล้วเดินไปกด report เองก็ได้
ใช่
ไม่ใช่ของผมไอ้ส่งข้อมูล
พี่อย่ามาเนียนพี่กิตพี่โม
ไฟอยู่
คำถามคืออ่ะไอผมไม่ต้องก่อนนะแต่ทำไมโอปอบอกว่าสงสัยบอกว่าทำไมตะกิดไม่กดทั้งที่ตะกิดเป็นคนกด
ก็พี่อยู่สองคนในห้องอ่ะ
ไม่ใช่
พี่เพิ่งเดินลงมาพี่ซ่อม
พี่เพิ่งเดินเข้าห้อง
อันนี้ไม่ได้อคติไม่ได้อะไรนะไม่ได้เข้าข้างใครแต่แป้งคิดว่าโอปอก็กดเหมือนกันแล้วพี่กิตก็กดแต่ว่ามันขึ้นพี่กิต
ใช่มันย่างกดอะเมื่อกี้
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสีม่วงเพราะว่าเขาเดินกระตุกตอนแรก
ไปลอยละวิ่งทีละว่อง
ไม่เกี่ยว
ใช้เทคนิคการเดินกระตุกอีกแล้วเหรอ
นี่เดินกระตุกทุกเกม
ไม่
ไม่ใช่อะไรนะแหลก
เขาอาจจะเป็นสันนิบาตนกเขาก็ได้
คนอื่นอะ พี่ป๊อปอยู่ไหน
แล้วคุณคิดว่าใครยังไงอะ
อยู่ไหนผมอะอยู่กับซีบิงแล้วก็อยู่กับอีวา
เอาส้มอ่ะส้มอยู่ไหน
พี่ป๊อปอยู่กับอีวาได้เหรอหนูไม่ได้อยู่กับอีวาเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ก็ตอนที่แป้งอ่ะออกมาจากประตูอ่ะ
อ๋อถ้าออกมาจากประตูเห็น
แล้วผมก็ขึ้นไปทำมานี่ข้างบน
แต่ผมว่าพี่ป๊อปน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ฆ่าเพราะว่าตอนจังหวะไฟดับเขาเดินมากับผมแล้วเขาก็แยกไปทำ
เหลือแค่9 วิทุกคนจะโหวตใคร
พี่โม่ไป
หนูโหวตพี่โม่
ผมเชื่อว่าสีม่วงครับเขาเดินกระตุกตอนแรก
อะไรวะ
หนูเชื่อเทคนิคการเดินกระตุกครับผม
ไม่รู้ผมวิ่งสวนกับจุ๊บแจงอะผมขึ้นไปทางบน
มีคนโหวตพี่โม่ทุกคนเลย
What ไอ้มั่ว
ออกไปกับลูกน้อย
เล่นกันเป็นไหมเนี่ย
โอเคทุกคนสถานการณ์เมื่อกี้นี้คือแบบให้คิดไงอ่ะใช่ป่ะทุกคนพอเราเข้ามาพี่โมกำลังจะเดินออกไปใช่ไหมล่ะ คือเราก็แค่พูดในสิ่งที่เราเห็นนะคะก็เลยพี่โมก็เลยปิวเลยนะคะแบบปิวเลยครับผม เฮ้ยคุณมาทำอะไรในห้องนี้กัน โอเค เราว่านะเราเนี่ยกำลังตกเป็นเป้าหมายแน่นอนเลยว่ะ ทุกคนว่าไหม รู้แหละเฮ้ย ห้องโดนล็อก โอ้ my god ช่วยด้วย มีคนล็อกฉัน โอเคโอเค เราจะมา ทำ quest กันต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นอะแต่ว่ากำลังสงสัย พี่กิตอีกคนนึงนะคะว่าเขาเป็นหรือเปล่า โอเค ทำการโหลดไฟล์นะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็ตอนนี้คือแบบว่า quest ปอหมดแล้วครับอ้าวพี่เจตาย
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นสี
เฮ้ย
ผมเจอศพครับ
ดำ
ตรงไหนครับ
ตรงห้องกล้องวงจรปิดครับ
ห้องแอดมินใช่ปะ
เฮ้ย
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 ใช่แล้ว
ผมบอกให้
จังหวะนะ
ผมรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
ผมเจอสี
ผมรู้
ใครพี่ป๊อป
น้ำตาลอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิดครับ
รู้อีกแล้วเหรอ
เจอเลยนะ
สีน้ำตาลอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิด
พี่ป๊อป
ใช่แต่ผมมาตามมาทีหลังแต่ผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร
เฮ้ย
ปางอยู่กับมาสเตอร์ก่อนตอนที่ดูกล้องวงจรปิดแล้วปางก็เดินออกไป
ใครพี่ แล้วพี่เจก็ตาย
ปางก็เดินตามพี่ไปอ่ะ
แล้วปางก็ย้อนกลับมาแน่ๆ
ไม่ได้ย้อนกลับจะย้อนทำไมปางอยู่ขวา
อืม
ก็ตอนนั้นอะปางเหมือนจะเดินมาหาพี่แล้วพี่ก็วิ่งหนี
อืม
แล้วอยู่ดีมี
ไม่หนูไม่ได้จะวิ่งไปหาพี่เลยหนูจะไปดูว่าพี่ทำหรือเปล่า ทำ quest ตรงนั้นหรือเปล่า
ทำอะไร ทำ quest ตรงไหน
แต่หนูว่าอยู่ขวาจริงๆหนูเห็นพี่วิ่งมาวิ่งก่อนหน้าหนูแล้วหนูก็วิ่งขึ้นไปขวาบนที่อยู่ตรงห้องที่เราเริ่มต้นน่ะ แล้วหนูก็ วิ่งไปขวาเลย แต่หนูเจอสีดำด้วยนะ
แต่อันนี้ศพตายอยู่ซ้ายนะ
ก็นั่นแหละ
แปลว่าโอกาสที่สีน้ำตาลจะฆ่าก็เป็นไปได้
มุดท่อไง
เฮ้ยคือแป๊บนึงแป๊บนึงผมถ้าผมฆ่าเจจริงๆแต่ผมมุดท่อแล้วผมจะเดินไปเดินมาทำไมใช่ไหมอ่ะเอาตามความ make sense เลยใช่ไหม
อาจจะหนูมีคนยืนยันหนูอยู่
อืม
เฮ้ย
กับสีดำสีดำเห็นหนูอยู่ขวา
ผมเห็น
เอาไงดีพี่กิต
สีฟ้าอยู่ขวาแต่พี่กิตก็ถือว่ามีมูลตั้งแต่ตอนเมื่อกี้เหมือนกัน
อื
มูลเลยวะ
มมีขี้
ที่พี่กิต พี่โอปอไปเจอศพแล้วก็มีพี่กิตอยู่กับพี่ชาโมง
เอ้ยเมื่อกี้พี่สวนกระจุบแจงตอนแรกอะสวนกระจุบแจงผมก็ไอส่งข้อมูลตรงไอแท็กก่อนแล้วคราวนี้ลงมาปุ๊บเจอศพจุ๊บแจงกับโอปอแล้ว
ทำไมพี่กิตลนลานทำไมพี่กิตตอบลนลา
<laughs>
ไม่ลดล้านผมก็พูดจริง
น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเจอพี่กิตเหมือนกันตอนผมไปห้องไฟแล้วผมก็มันก็ปิดอ่ะแล้วพี่กิตก็อยู่แถวนั้นแล้วพี่กิตก็เดินเอ้ยไม่แน่เป็นพี่กิตเฮ้ยผม
พี่กิตใจเย็น เฮ้ย
ผมเชื่อว่าพี่กิต
เฮ้ย
ตอนแรกกับโอปอที่โอปอเจอเพราะว่าพี่กิตไม่ยอม
ใช่ปะ
แต่ แต่ว่าพี่ป๊อปบอยหนูทุกรอบเลยนะ
report
ไม่ใช่อ่ะครั้งที่แล้วพี่บอยพี่ก็ถูกอ่ะ
แต่ ผมยืนยันให้สีฟ้าก่อนละกันรอบนี้
เอาเร็ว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 
ๆตรงห้องไฟผมไอ้นี่ผมไปเดินขึ้นไปดูว่ามีคนอยู่
ว่าใครกันอ่ะ
ผมเชื่อว่าฆาตกรครั้งนี้มุดท่อมาฆ่าแล้วก็มุดท่อกลับไป
เปล่า
โอเค
เอ้ย
อ้าว
ลาก่อนพี่กิต
คุณนี่ทำไมทำกับผมกันอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
ผมเป็นพลเมืองดีแท้
เพราะว่าพี่กิตลนลานตอนตอบคำถาม
โอ้โห กูกลัวตายอ่ะ
กิตลนลาน
เออใครเป็นวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เกมยังไม่จบเลยนะครับ เฮ้ยอย่าเกาะกลุ่มดิ เฮ้ยพวกคุณอย่าเกาะกลุ่มกัน เอ๊ะใครเป็นว่า เฮ้ยน้องปางหรือเปล่าวะ แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะ <coughs> คือ quest เสร็จแล้วไงแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะเดินตามได้นะครับ เฮ้ยมีคน ทำการ เอ้ยเสร็จแล้วอ่ะ พี่ป๊อปไปไหนอ่ะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน อ่ะ
อ้าว
ชัดเลย
ชัดเลยว่า
หนูเห็นโอปอ
ว่าอะไรปาง ทำไมอ่ะ
ก็หนูอ่ะอยู่ในห้องไฟกัน3คนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆประตูมันก็ปิด
อืม
ปิดระหว่างกั้นหนูอ่ะเออแล้วเลือดของสีดำก็กระสาดใส่หน้าหนู
โอ้โห แล้วโอปอมีอะไรจะแก้ตัว
แต่พี่ ไม่หนูอยู่หน้าห้องไฟนะพี่
อ้าวคนนึงบอกอยู่ข้างในคนนึงบอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ยน้องปางใช่เปล่า
ยังไง
จริงๆ
พี่ป๊อปเชื่อหนูน้องปางเป็นแน่นอนเพราะว่าหนูอยู่หน้าห้องไฟ
แล้วเราเห็นได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
แล้วอยู่หน้าห้องไฟแล้วเห็นได้ไง
เห็นเลยพี่ก็หนูว่าเห็นเขาว่าอยู่กับสีดำสองคนในห้องไฟ
คือประตูอ่ะมันปิด ตรงกลางเว้ยพี่ป๊อป
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่งงมากเลยว่าถ้าสมมติโอปอบอกโอปอเห็นพี่กิตตายหน้าห้องไฟไอ้เห็นตัวไอ้ใครตายนะเมื่อกี้
สีดำตามในห้องไฟ
สีดำสีดำ
สีดำตายหน้าห้องไฟแล้วทำไมปาเป็นคนโหวตทำไมโอปอไม่มีคนโหวตโอปอต้องวิ่งหนีแล้วโอปอจะวิ่งสวนฆาตกรทำไมผมบอกเลยว่าคุณน่ะไม่เนียน
พี่ป๊อป ไม่ใช่ พี่ฟังหนูดิไม่ใช่ไม่ใช่คือหนูว่าอยู่หน้าห้องไฟคนเดียวแต่ว่าสีดำมาอยู่ในห้องไฟพี่อยู่กับน้องปอสองคน
อ้าวแล้วสีดำตาย
แล้วประตูก็ล็อก
ไม่ใช่
ในไหน
อยู่ในห้องไฟ
สีดำตายที่ไหน
คือจริงๆ
ในห้อง
ตายใน
ประตูมัน
ไฟ
ห้องไฟ
ปิดตรงกลางแล้วหนูเปิดเข้าไปเจอเลย
ในห้องเลย เอ้ยไม่ใช่แล้วน้องปางน้องปางอยู่ในห้องไฟพี่เห็นกับสีดำสองคน
เอ้า คุณเห็นได้ แป๊บนึงนะแล้วถ้าสมมติคุณเห็นอย่างนั้นคุณก็ต้องวิ่งหนี
ไม่คือหนูจะดูไงพี่
จะดูเหรอ
ใช่ว่าใครเป็น
แล้วปางอ่ะ แล้วทำไมปางถึงโหวตอ่ะปางเห็นได้ไงอ่ะ
เออแล้วเห็นพี่ได้ไงอะ
คือพอเปิดประตูเข้าไปไง
ไม่น้องปางเข้ามาตอนไหนพี่อยู่หน้าห้องไฟเลยนะพี่แบบ
อ่า
พี่ก็พูดได้ดิพี่เป็นฆาตกรอ่ะ
ไม่ พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่
ก็หนูมันเลือดกระเซ็นใส่หน้าหนูอ่ะ
อ่ะงั้น
เฮ้ย
ไม่ แล้วปางเห็นโอปออยู่ตรงไหน
อ่ะอยู่ตรงไหน
ก็คือมันเป็นประตูของห้องไฟใช่ไหมแล้วทีเนี้ยหนูเห็นอ่ะศพอ่ะ
อืม
อ่ะ
มันอยู่กันสองคน
ผม
โอ้โห
โหวตตรงนั้นไม่ได้เป็น
ไม่ใช่แล้วพี่
ใช่ปะ
แบบไม่โคตรมั่ว
มีคำว่าไม่
โอ้
เลย
ได้เป็น
หัวเลยอ่ะจริงๆ
อ่ะ
จบ
พี่ไม่
พี่ปอ
แล้ว
เชื่อหนูวะ
หัวเลยอ่ะ คือคุณน่ะ
พี่ไม่เชื่อหนูวะพี่ป๊อป
คนเดียวเลย
โอ้พี่
พี่ป๊อปเลย
พี่ป๊อปมั่วเลยพี่ป๊อปไม่เชื่อโอปอ
คือฟังดูโอปอแบบว่าดูแบบดูพูดจริงไปอีกอะพี่ป๊อป
แต่ว่าปางอยู่ข้างในแต่ปางฆ่าแล้วปาง
ไม่ปางมันฆ่าข้างในแล้วโอปอเข้าไปกด report ไม่ได้โอปอก็เลยเปิดประตูก่อนแล้วก็ไอ้นี่แล้วปางมันพิง report ก่อน
ใช่
พี่โกหก
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน